เนื่องจากอัตราการส่งออกอุตสาหกรรมสิ่งทอเติบโตขึ้นเฉลี่ยตั้งแต่ปี 2550 ถึง 2555 เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 8.9 นะคะ ดังนั้นเพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถอุตสาหกรรมสิ่งทอจึงมีการนำแนวคิดด้านการวิจัยและพัฒนารวมไปถึงเทคโนโลยีการสร้างนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ ตั้งแต่ขั้นตอนของการคัดเลือกวัตถุดิบนะคะ และการออกแบบติดตามรายงานจากคุณสาวิตรีเลิศหิรัญวณิชค่ะ
นอกจากความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ซึ่งตั้งอยู่ศูนย์กลางของภูมิภาคจะทำให้ไทยค่ะมีมูลค่าการส่งออกสิ่งทอเป็นอันดับต้นๆในกลุ่มประเทศอาเซียน แต่วัตถุดิบที่มีมากในประเทศยังเป็นอีกปัจจัยที่ให้ความสำคัญกับการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมเพื่ออนาคตของสิ่งทอไทยค่ะ
เพราะเมื่อถูกเก็บไว้นานผ้าฝ้ายทอมือแบบกี่เอวหน้าแคบในคลังศูนย์ศิลปาชีพเหล่านี้อาจมีราคาต่ำลงค่ะ เมื่อเห็นว่าการปรับปรุงผลิตภัณฑ์สามารถทำได้ด้วยการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ การเคลือบเส้นใยให้มีคุณสมบัติที่ทนทานมากขึ้น จึงเป็นแนวคิดหนึ่งที่เจ้าของธุรกิจฟอกย้อม และตกแต่งสิ่งทออย่างธนไพศาลนำมาทดสอบ โดยใช้เทคโนโลยี Coating and Lamination เคลือบพื้นผิวผ้าด้วยโพลียูรีเทนผสมเม็ดสีและเป่าให้แห้ง โพลิเมอร์จะทำให้ผ้าฝ้ายมีรูปลักษณ์คล้ายหนัง ซึ่งจะทนทานและกันน้ำได้ค่ะ
ผ้าศิลปาชีพบางชิ้นเป็นผ้าที่ย้อมสีธรรมชาติค่ะ เวลาที่เราเคลือบ พวกโพลิเมอร์ตรงนี้ลงไปเนี่ยทำให้มีคุณสมบัติในการกันน้ำนะคะ เวลาที่ไปโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การพัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งทอด้วยการปรับปรุงเส้นใยก็เป็นอีกวิธีที่นักวิจัยหลายสถาบันกำลังมุ่งพัฒนาค่ะ อย่างการศึกษาความเป็นไปได้ในการทำละลายใบสับปะรดและเยื่อกระดาษ โดยการสกัดแยกเซลลูโลสจากใบและจุกสับปะรด เปรียบเทียบกับเยื่อเซลลูโลสจากไม้ที่เหลือใช้ในอุตสาหกรรม ก่อนนำมาผ่านกระบวนการทางเคมีและการผลิตเส้นใย เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาการผลิตเส้นใยรีเจเนเรตเซลลูโลสจากส่วนต่างๆของพืช เช่นเดียวกับการพัฒนาเครื่องเค้นเส้นใยธรรมชาติ เพื่อพัฒนาเส้นใยกัญชงสู่เชิงพาณิชย์ และการนำวัสดุโพลีเอทิลีนหรือพลาสติกที่มีคุณสมบัติเหนียวและทนทานต่อแรงดึงมาพัฒนาเป็นเส้นใย
เรื่องของเส้นใยธรรมชาติที่เมืองไทยมีจุดแข็งที่จะพัฒนาต่อยอดจากที่เรามีวัตถุดิบที่หลากหลายนะครับและอีกตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เป็นค่อนข้างจะเป็นเหมือนเป็นนวัตกรรมใหม่เหมือนกันก็คือเส้นใยที่เป็นไบโอพลาสติกก็ตัวที่น่าสนใจก็คือ PLA Polylactic Acid ก็จะเป็นเส้นใยที่สังเคราะห์มาจากข้าวโพด
นอกจากการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มคุณสมบัติให้กับสิ่งทอแล้ว ยังมีการเพิ่มมูลค่าด้วยรูปลักษณ์และความสวยงามค่ะ จากเทคนิค digital print และการใช้สกรีนฟอยล์เพิ่มสีเงินและสีทองลงไปในลวดลายผ้า เพื่อให้เกิดความมันเงาและเป็นประกาย รวมถึงการรวบรวมข้อมูลด้านสิ่งทอ ทั้งข่าวความเคลื่อนไหว สาระน่ารู้และงานวิจัยต่างๆ ลงในเว็บไซต์ศูนย์ข้อมูลสิ่งทอ ของสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอค่ะ สาวิตรี เลิศหิรัญวณิช ไทย PBS รายงาน